ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้เรามาพบกับสายป่านะครับ เทน่านะครับ แปลงวิบาก อันนี้ลูกค้างบประหยัดประหยัดเด้อครับ สเปคเฟรมซุมนี้ลูกค้าซื้อมาเองนะครับ ล้อนี่เป็นของโซนิกยางวิบาก สเตอร์ใหญ่ๆ ลูกค้ามีมาแล้วเด้อครับซุมนี้ แต่ในส่วนที่ว่าเอามาให้เราจัดการคือมาอัพซีซีใหม่ เปลี่ยนคอลีด เปลี่ยนคาบู แล้วก็กล่องไฟ เพื่อเฮ็ดให้มันบิดมันขึ้นสำหรับสายป่านะครับ เดิมๆมันมาลูกค้าว่ามันอืดอืดอืดคักอืดแหน่ เลาว่า ก็เลยว่าเนี่ยผมได้จัดการให้ รับรองม่วนกุ๊บ เรามาเบิ่งครับ ติดง่ายๆ เทื่อเดียว เบิ่งรอบบัดนี้ติดมือครับ พอครับพอ หอมปากหอมคอ เรามาเบิ่งบัดนี้ ขี่มือเดียวเด้อครับบาดนี้ รถมีคลัตช์ ไปสองมือบ่ได้ เดี๋ยวไปรอเกียร์ 3 เกียร์ 4 เด้อครับ รับรองมันเลยครับ ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ